ก่อนอื่นทักทายคำว่าสบายดี มื้อนี้สิมาแนะนำติดตาม YouTube เพื่อนเนาะใน Faecbook ของเขาเจ้าเนาะ เวลาเราอยากติดตามเพื่อนใน Faecbook ของเขาเจ้าแต่เราติดตามบ่ได้ เราจะเฮ็ดแนวใดเนาะ เพราะว่าช่อง YouTube ของเขาเจ้าบางทีเขาอยากแบ่งปันความรู้หรือว่าสิ่งที่บทเรียนหรือว่าความรู้ต่างๆที่เขาลงนั้นเราอยากติดตามหรือว่าอยากสปอนเซอร์หรือว่าอยากสนับสนุนเขาเราจะติดตามเขาเจ้าแนวใดเนาะทาง YouTube แต่ให้ติดตามไปทางนั้นทางใน Faecbook ของเขาเจ้าเนาะ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube YouTube ข้าพเจ้าด้วยเนาะ คอน พี เอ็ม ซี ก่อนอื่นเราจะเข้าไปอยู่ Faecbook ข้าพเจ้าเลยเนาะ หลังจากนั้นเราจะเข้าอยู่ Faecbook ข้าพเจ้าเลย เรามาเบิ่งหน้าต่างเนาะ คืออันนี้คือ Faecbook ข้าพเจ้าเนาะ จะยกตัวอย่าง เวลาเขาเจ้าเอาลงอยู่ Faecbook เราคลิกเข้าไปช่อง YouTube ของเขาเจ้า เราเวลาเราไปติดตามปึ้ง แล้วมันจะออกขึ้นมา เขาว่าให้ป้อนรหัสผ่าน หรือว่าให้ป้อนอีเมล เราจึงสามารถติดตามเขาเจ้าได้ แต่ตัวนี้บ่ต้องเป็นห่วงเนาะ เราบ่จำเป็นป้อนรหัสผ่านหรือว่าอีเมล เราก็สามารถติดตาม YouTube เขาได้เนาะ ด้วยวิธีง่ายๆ เราขึ้นมาสังเกตเบิ่งสามจ้ำอยู่เทิงนี่เนาะ จะมีสามจ้ำอยู่เทิงหั้น เราคลิกเข้าไปปึ้ง สามจ้ำอยู่เทิงหั้น หลังจากเราคลิกเข้าไปแล้วเราจะเห็นเบิ่งมีหลายๆรายการเนาะ เราจะไปเปิดใน YouTube เนาะ เปิดใน YouTube ปึ้งเข้าไป มันจะแล่นเข้าไปทาง YouTube โดยตรงเลยเนาะ บัดนี้เนาะ จะแล่นเข้าไปทาง YouTube โดยตรง หลังจากนั้นเราสามารถติดตามเขาเจ้าได้ ปึ้งเนาะ ได้เลยเนาะ วิธีนี้ง่ายๆเนาะ หากว่าผู้ใดอยากติดตามหมู่เพื่อน หรือว่าอยากส่งเสริม หรือว่าอยากสปอนเซอร์หมู่คู่ตัวเองหั้นเนาะ หรือว่าส่งเสริมคนบ้านเดียว หรือว่าเนาะ คนลาวคนมีน้ำใจเนาะ เราก็ช่วยติดตามหลายๆช่องทางเนาะ มีคลิปหลายๆที่เขาเจ้าเอาลงหั้น อยากให้แจ้งเตือนเราจะกดติดตามหลังจากนั้นเนาะ มีกระดิ่งอยู่เทิงหั้น กดกระดิ่งทุกๆครั้งที่เขาเจ้าอัพลง YouTube จะแจ้งเตือนอยู่ในช่อง YouTube ของพวกท่านเนาะ ที่สามารถเบิ่งได้เนาะ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องข้าพเจ้าด้วยเนาะ คอน พี เอ็ม ซี ท้ายนี้ทักทายคำว่าสบายดี